เอาล่ะทุกคนวันนี้ผมจะมาบอกทุกคนว่าผมอะ ขี้เกียจ คือผมก็ไม่รู้ว่าทำไมวันๆผมถึงขี้เกียจขนาดนี้นะ ผมขี้เกียจทำคลิปขี้เกียจเรียนขี้เกียจ
ขี้เกียจเรียนเลยเหรอ
ทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วอีกอย่างอะมันเป็นช่วงกีฬาสีโรงเรียนผมด้วยเออ แล้ววันๆน่ะ ครูให้ทำอะไรบ้าง บางวันก็ เอ่อ ทำไปนอกห้องเรียนไป อะไรนู่นนี่นั่นอีกบางวันก็เรียนตามปกติ แต่ที่ผมไม่ชอบสุดก็คือผม วันที่ผมทำเวรแล้วผมก็ได้ไปเรียนพิเศษอีกโอ้ชีวิตผมขี้เกียจมากวันนี้อ่ะ ทั้งมีกิจกรรมกีฬาสีอีกโอ้คอผมนี่ระเบิดไปละ <coughs> ผมก็ไม่รู้ว่า จะทำคลิป ได้อีกนานไหมเพราะว่า ผมขี้เกียจมากมานานๆทีอ่ะผมอาจจะมาสามเดือนครั้งก็ได้ใครจะไปรู้ ซึ่งก็อย่าเพิ่งงอนผมนะผมขอโทษที่ขี้เกียจ ขอโทษที่ขี้เกียจมากๆนะครับ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องรอนานขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ ผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ขนาดตัดต่อคลิปเนี่ยนิดเดียวเนี่ยผมก็ขี้เกียจมากเลย ขี้เกียจทำเพราะว่าผมจะตัดต่อไม่เก่ง ผมตัดต่อคลิปหนึ่งเนี่ยหนึ่งนาทีสองชั่วโมงโอเคบ๊ายบายขอทิ้งท้ายว่าขี้เกียจ